สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview นะครับ เราเจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกับที่เจอกันมาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับ ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นประเด็นจริงๆ คือเรื่องความตกต่ำของราคาสินค้าภาคเกษตร เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องที่เป็นเรื่องซึ่งฝั่งการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชาธิปัตย์หรือฝั่งพรรคเพื่อไทยเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความตกต่ำของราคาสินค้าภาคเกษตร แต่ต้องบอกว่าผมนั่งตามข่าวนี้มาประมาณสองสัปดาห์เศษๆเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่า สถาบันการเงินต่างๆก็ดีธนาคารต่างๆก็ดีสถาบันวิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจต่างๆก็ดีเริ่มออกมาพูดประเด็นเดียวกันว่าความตกต่ำของราคาสินค้าเกษตรมันกำลังจะเป็นปัจจัยกดดันเศรษฐกิจไทยเรื่องนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลไม่ค่อยตอบเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับนายกหรือผู้ที่เกี่ยวข้องบอกว่าความตกต่ำของราคาสินค้าเกษตรบางคนบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงบางคนบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงเดี๋ยวก็แก้ได้บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองแต่ผมคิดว่าฟังปฏิกิริยาจากกูรูเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองมันเป็นปรากฏการณ์จริงสถาบันวิเคราะห์อย่างของ Thai พาณิชย์ก็พูดของฝั่งกสิกรไทยก็พูดแล้วสามสัปดาห์สองสามวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงแรกที่ผมเคยเห็นเลยว่ากูรูเศรษฐกิจระดับอดีตรัฐมนตรีคลังหรืออดีตระดับอดีตรองนายกด้านเศรษฐกิจ อย่างน้อยสามคนออกมาพูดเรื่องความตกต่ำของราคาสินค้าภาคเกษตรคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเรื่องราคาสินค้าภาคเกษตรถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องยอมรับกันสักทีว่าเป็นวาระแห่งชาติและเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องแก้ไขโดยด่วนแล้วไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจไทยมีปัญหาแน่นอนผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีคนทักท้วงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนเนี่ยฝั่งรัฐบาลฝั่งรองนายกด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นคุณสมคิดหรือหลังๆรวมทั้งคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์เนี่ยชอบออกมาพูดอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันดีหมดแล้วนะครับภาครัฐ ทำงานดีมากนะครับพยายามทำงานอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นความจริงนะครับทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเป็นรัฐบาลต้องทำงานหนักเพื่อประชาชนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเอกชนไม่ลงทุนและเมื่อเอกชนไม่ลงทุน ฝั่งคุณสมคิดกับฝั่งคุณอภิศักดิ์ชอบออกมาตำหนินะครับวันก่อนคุณอภิศักดิ์รัฐมนตรีคลังไปพูดในงานที่พูดถึงการแข่งขันของประเทศไทยก็ออกมาตำหนิว่าตอนนี้ภาครัฐมีอันดับความสามารถทางการแข่งขันดีขึ้นแต่ภาคเอกชนไทยทำไมยังไม่ยอมมาลงทุนทำไมเอกชนไทยไม่ยอมขยับเงินไม่ยอมทำอะไร ตำหนิภาคเอกชนเหมือนงอมืองอเท้ามากเกินไปนะครับดูตัวเลขเศรษฐกิจก็จะเห็นภาพว่าทำไมภาคเอกชนถึงไม่ค่อยออกมาทำอะไรนะครับตัวเลขการประเมินเศรษฐกิจไทยต้องบอกว่า ในหน่วยงานต่างๆในสถาบันระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น World Bank ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่ง Asia เขาประเมินเศรษฐกิจไทยไว้ไม่ค่อยดีเหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อทุกคนประเมินเศรษฐกิจไทยไว้ไม่ค่อยดีก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไม่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับมีตัวเลขตารางที่เปรียบเทียบการประเมินเศรษฐกิจไทยไว้นะครับมีตารางอยู่สองตารางที่พูดถึงการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านซึ่งเราอยู่รั้งท้ายเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ทั้งหมดจากปี ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ รวมทั้งตัวเลขคาดการณ์นะครับนี่เป็นตัวเลขคาดการณ์ของ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่ง Asia คาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไทยรั้งท้ายหมดอยู่ที่โหล่ของกลุ่มประเทศระดับเดียวกันฟิลิปปินส์ที่หนึ่งเวียดนามที่สองอินโดที่สามมาเลเซียที่สี่ Thai สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยต่ำกว่าฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นแชมป์ ASEAN หนึ่งเท่าตัว นั่นคือการคาดการณ์ปี หกสิบ การคาดตัวเลขปี ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ก็แนวโน้มคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นทำไมไม่มีคนลงทุนคำตอบคือเพราะเศรษฐกิจไทยมันยังไม่น่าลงทุนเรื่องนี้สัปดาห์นี้มีกูรูเศรษฐกิจมีอดีตรัฐมนตรีคลังอดีตรองนายกด้านเศรษฐกิจออกมาพูดเหมือนกันหมดอย่างน้อยสามคนนะครับคุณธนงพิทยะเป็นรัฐมนตรีคลังในช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับดรวีรพงษ์รามางกูลเป็นรัฐมนตรีคลังในช่วงปี สามสิบสาม แล้วก็เป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจที่ทุกวันนี้ยังมีคนนับถือมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับหรือแม้กระทั่ง ดรณรงค์ชัยอัครเสนีนะครับเคยเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยแล้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในรัฐบาลชุดนี้เองด้วยสามคนนี้ออกมาวิจารณ์เศรษฐกิจไทยคล้ายๆกันและเป็นคำวิจารณ์แบบที่ผมเชื่อว่าเมื่อคุณสมคิดได้ยินคุณอภิศักดิ์ได้ยินคงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าสามคนนี้พูดเรื่องเดียวกันนะครับพูดว่าอะไรนะครับคุณณรงค์ชัยพูดแบบนี้ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ภาคเกษตรมีปัญหาจริงๆภาคเกษตรมีปัญหาทำให้ภาค SME มีปัญหาทำให้รายย่อยมีปัญหาทำให้แรงงานมีปัญหาทำให้ประชาชนทั่วไปมีปัญหาและคุณณรงค์ชัยอย่าลืมว่าคุณณรงค์ชัยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองกับรัฐบาลคุณณรงค์ชัยเป็นรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในยุคนี้แน่นอนว่าถึงแม้คุณณรงค์ชัยอาจจะออกจากรัฐบาลไปพร้อมกับการออกไปจากตำแหน่งของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรแต่ก็ถือว่าเป็นคนเคยร่วมงานกันมาแล้วเมื่อคนเคยร่วมงานกันมาวิจารณ์ว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คนจนเป็นแบบนี้คุณสมคิดและคุณอภิศักดิ์ต้องรับฟังนะครับ คุณธนงพิทยะเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับก็พูดถึงเศรษฐกิจประเทศไทยไว้คล้ายๆกันว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมีปัญหามากนะครับบอกว่าความตกต่ำของภาคเกษตรทำให้ภาค SME หรือธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กกำลังเกิดวิกฤตคุณธนงพิทยะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยคือการบริโภคภาคเอกชนไม่มีการบริโภคภาคเอกชนไม่มีแปลว่าอะไรแปลว่าคนไม่ยอมใช้เงินคนไม่ยอมใช้เงินแปลว่าอะไรแปลว่าคนมองไปข้างหน้าแล้วเห็นแต่ฝาโลงกลัวว่าไม่มีเงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเมื่อกลัวว่าไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าก็เลย ผ่านไม่กล้าใช้เงินไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณธนงพิทยะกับ คุณณรงค์ชัยอัครเสนีสองคนนี้พูดเรื่องเดียวกันคุณณรงค์ชัยพูดเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ดีแต่คนรวยดีแต่คนตระกูลใหญ่ๆดีแต่กับธุรกิจใหญ่ๆแต่รายย่อยเกษตรกร SME มีปัญหาหมดคุณธนงพิทยะก็พูดเรื่องเดียวกันว่าเศรษฐกิจตอนนี้กำลังซื้อไม่มีคนจนไม่ใช้เงินไม่ใช่เพราะว่าคนจน วางแผนทางเศรษฐกิจเพื่อลงทุนในอนาคตเลยไม่ใช้เงินแต่เพราะว่าไม่กล้าใช้เงินเนื่องจากกลัวตกงานเนื่องจากกลัวความยากจนคนที่พูดเรื่องนี้เป็นระบบที่สุดนะครับอาจารย์วีรพงษ์รามางกูลนะครับรองนายกด้านเศรษฐกิจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสด้านการพัฒนาเศรษฐกิจไทยที่ น่าจะอาวุโสที่สุดยุคนี้แล้วคนหนึ่งนะครับที่ยังกระฉับกระเฉงยังมี ความกระตือรือร้นในการแสดงความเห็นอยู่อาจารย์วีรพงษ์เขียนบทความในหนังสือพิมพ์มติชนรายวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคมพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจครึ่งหลังปี หกสิบ ผมอยากอ่านให้คุณสมคิดคุณอภิศักดิ์ฟังนะครับจะได้เห็นภาพแล้วยอมรับว่าสินค้าเกษตรต้องแก้ไขและต้องแก้ไขโดยด่วนไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจประเทศจะมีปัญหาไปด้วยอาจารย์วีรพงศ์บอกแบบนี้ว่าเศรษฐกิจสินค้าเกษตรตอนนี้ระดับต่ำระดับราคาต่ำนะครับเมื่อระดับราคาสินค้าเกษตรต่ำรายได้เกษตรกรก็จะไม่ฟื้นเมื่อรายได้เกษตรกรไม่ฟื้นหนี้สินของครัวเรือนต่อเกษตรกรก็จะเพิ่มสูงขึ้น ราคาสินค้าถูกรายได้ลดลงรายได้ลดลงหนี้สินคนเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อหนี้สินเพิ่มขึ้นผลก็คือความมั่นใจของประชาชนลดต่ำลงและเมื่อความมั่นใจของประชาชนลดต่ำลงว่าจะมีเงินมีทองใช้หรือไม่การบริโภคการใช้จ่ายก็จะลดลงไปด้วยเมื่อการบริโภคการใช้จ่ายลดลงความต้องการซื้อสินค้าจากภาคอุตสาหกรรมก็ลดลงคุณสมคิดคุณอภิศักดิ์ฟังคำสอนของอาจารย์วิรพงศ์ประโยคต่อไปนี้ดีๆนะครับสินค้าเกษตรตกต่ำราคาตกต่ำผลลามปามมาถึงการทำให้ความต้องการซื้อสินค้าภาคอุตสาหกรรมลดลงความต้องการซื้อสินค้าภาคอุตสาหกรรมลดลงแปลว่าความตกต่ำของสินค้าภาคเกษตรความตกต่ำของราคาสินค้าเกษตรรายได้ที่เกษตรกรไม่มีมันลามไปถึงภาคอุตสาหกรรมทันทีแปลความต่อไปว่าอะไรนะครับเมื่อภาคอุตสาหกรรมส่งออกมีปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความสามารถในการชำระหนี้ของภาคอุตสาหกรรมจะเริ่มตามมาหรือการซื้อสินค้าต่างๆซื้อวัตถุดิบต่างๆของภาคอุตสาหกรรมเพื่อมาเป็นสินค้าขายคนในประเทศก็จะไม่เกิดหลังจากนั้นวงจรอุบาทมันจะลามไปถึง SME เพราะว่าเมื่อสินค้ารายย่อยที่จะเป็นวัตถุดิบให้ภาคอุตสาหกรรมขายไม่ได้ ธุรกิจเพื่อการขยายกิจการก็ไม่มีสินค้าต่างๆจะคงเหลือมากขึ้นสินค้าค้างสต็อกจะมากขึ้น SME จะซบเซาตามมาเพราะฉะนั้นนี่คือวงจรอุบาทเศรษฐกิจไทยผมไม่เคยเห็นยุคไหนสมัยไหนมาก่อนที่กูรูเศรษฐกิจสามคนซึ่งมาจาก สามยุคอาจารย์วีรพงศ์มาจากยุคที่พลเอกเปรมเคยเป็นนายกแน่นอนว่าเคยทำงานร่วมกับคุณยิ่งลักษณ์ด้วยคุณธนงพิทยะทำงานกับพลเอกชวลิตมา อาจารย์ณรงค์ชัยเคยทำงานกับพลเอกประยุทธ์มาสามคนพูดเรื่องเศรษฐกิจประเทศแบบเดียวกันว่าหนึ่งภาคเกษตรมีปัญหาจริงสองหากคุณไม่แก้ภาคเกษตรปล่อยให้ภาคเกษตรแย่มันจะเกิดผลข้อสามคืออุตสาหกรรมพังเศรษฐกิจประเทศพังและนั่นคือสัญญาณอันตรายที่ทีมเศรษฐกิจต้องหาทางแก้ไขไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจประเทศรวนจากการพังของสินค้าภาคเกษตร เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องซึ่งวันนี้สองวันนี้มีข่าวอย่างมาแล้วเป็นข่าวซึ่งสะเทือนใจสายเมาจริงๆเพราะมีข่าวแบบนี้ว่าตอนนี้คนที่ชอบเมาคนที่ชอบดื่มและชอบโพสต์รูปให้โลกรู้ว่าตัวเองดื่มอะไรเสี่ยงต่อการโดนปรับ ห้าแสน บาทแล้วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ สองวันนี้มีข่าวซึ่งเป็นข่าวซึ่งสะเทือนใจ กลุ่มนักดื่มนะครับพนักกลุ่มทีมสายเมาทั้งหลายผมเป็นคนที่ไม่ดื่มแล้วก็ไม่ใช่ไม่ชอบโพสต์รูปไม่ชอบถ่ายรูปอะไรเลยแต่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวซึ่งทำให้สายดื่มและโดยเฉพาะสายที่ดื่มแล้วโพสต์รูปเกิดความวิตกกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะต่อไปนี้ตัวเองซึ่งชอบดื่มแล้วเนี่ยจะโพสต์รูปให้โลกรู้ว่ากิน เครื่องดื่มมึนเมายี่ห้ออะไรอย่างสุขสบายจะถูกโทษรุนแรงหรือเปล่ามีรายงานว่าโทษอาจจะถึงขั้นปรับ ห้าแสน บาทด้วยซ้ำไปเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ว่าจริงหรือเปล่านะครับคุยกับคุณหมอนิพนธ์วิชานนท์เวชนะครับท่านเป็นผู้ชินานนท์เวชนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะอธิบายให้ฟังว่าเรื่องนี้ความเป็นมามันเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับตกลงตอนนี้เนี่ยเรื่องของการ ดื่มแล้วโพสต์รูปโทษมันถึง ห้าแสน บาทจริงๆหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการโฆษณาครับ มันอยู่ในถ้าเราโพสต์โดยไม่ได้มีเจตนารมณ์เรื่องการโฆษณานะครับ
ครับ อืม
เอ่อมันก็มันก็ไม่ได้สอดรับกับเรื่องนี้ครับ เพราะว่าในกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในมาตรา
อืม
สามสิบสอง นะครับ
ครับ
เอ่อเราห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ แต่ถ้าสมมุติท่านถ่ายรูปกับไอ้เหมือนเราดื่มกันนั่งกินในบ้านแล้วถ่ายรูปวันนี้แล้วส่งต่อ
อืม
มันไม่ได้มีเจตนาเรื่องโฆษณาก็คงไม่ได้เข้าข่ายเรื่องนี้นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นสมมุติเป็นพวกนักดื่ม ดื่มเบียร์ยี่ห้อนั้นเหล้ายี่ห้อนี้ถ่ายรูปแบบโชว์ยี่ห้อเห็นเห็นเลยเราโพสต์ลงโซเชียลเลยตอนนี้เขากลัวกันแบบนี้ว่าเขาจะโพสต์ไม่ได้อันนี้ต้องกลัวต่อไหมหรือไม่ต้องกลัว
ก็ก็ก็ต้องถามนะครับว่าเวลาไปส่งในในส่งกันต่อแล้วเนี่ยมันมีคน follow มีเจตนารมณ์ของเรื่องการโฆษณาหรือว่าประเด็นที่เชิญชวนให้คนอื่นมาร่วมดื่มในยี่ห้อที่เห็น
ครับ
ถ้าสมมติคุณดื่มแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องโพสต์ไอ้ที่มันเป็นยี่ห้อครับ
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนคุณดื่มนะครับ มันก็ไม่ได้เห็นด้านหนึ่งที่มันไม่มีสัญลักษณ์ก็โพสต์ได้
ครับ
ถ้ามันไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่สิ่งสำคัญคืออยู่ที่เจตนาด้วยครับว่าอย่างไร
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันจะเป็นในส่วนใหญ่มักจะมีแผนการตลาดที่ชัดเจนกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็รู้ว่าใครคือเป้าหมายที่จะมีคน follow และจะตามดูอะไรต่างพวกนี้ครับเขาก็ใช้ position เหมือนที่ที่เราเห็นข่าวกันว่าในหนังบางเรื่องที่เอ๊ะมันมีใช่เป็นโฆษณาหรือเปล่าที่ผ่านแม้จะสั้นๆ
ครับ
แต่มันก็สามารถแฝงในเรื่องประเด็นนี้ครับ
ทีนี้ทีนี้คุณคุณหมอเนี่ยทำงานด้านนี้เนี่ยในสถานการณ์หน้างานจริงๆจะวินิจฉัยยังไงว่าใครมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาอ่ะสมมติสมมติผมเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจบังเอิญรูปที่ผมถือเครื่องดื่มซึ่งจริงๆผมไม่ใช่พวกสายดื่มเนี่ยแต่สมมติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันมันดูเท่มากแล้วคนมันก็ดันแชร์ไป
ครับ
ห้าพัน คน หกพัน คนผมจะมีความผิดด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ เออก็ก็ต้องดูเหมือนกันครับว่าตอนที่แชร์เนี่ยมันแชร์ประเด็นอันเนี้ยเหมือนกับคนเล่นเล่นเล่นภาพแต่เอาง่ายๆครับเหมือนคนมีภาพที่ผิดแต่แค่ว่าเราส่งต่อแล้วก็มันมีซึ่งมันก็จะมีพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องควบคุมภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราส่งโดยไม่เจตนาเราเหมือนเราส่งในกลุ่มเพื่อนจะมีคนมาแฮ็กไปแล้วก็ไปส่งเพิ่มเติมอะไรต่าง
ครับ
อันนั้นก็ต้องสืบกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีเจตนารมณ์เป็นอย่างไร
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า เราไม่ได้บอกว่าเห็นหน้างานแล้วเราจะจับเลยไม่ใช่ครับมันก็ต้องมีคนร้องโทษกล่าวกล่าวกล่าวโทษแล้วหลังจากนั้นโอเคเราก็ต้องสอบตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นที่ไหนอะไรอย่างไรเพราะนั้นไอ้ที่คดีที่ผ่านมามันถึงนานไงครับเพราะมันต้องมีเก็บหลักฐานเพื่อยืนยันจริงว่าเป็นการโฆษณาหรือไม่โฆษณาเราไม่ได้อยู่ดีๆเราจะมาจับว่ามันเป็นโฆษณาทุกคนไม่ใช่นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ไม่ไม่ใช่อย่างที่สังคมกังวลกันเลยไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วก็ ใช่จะไม่ได้สังคมกังวลเลยฮะคุณ
อ๋อ
คุณสำคัญที่สุดคือคุณตอนคุณส่งนะ
ครับ
คุณถ้าเจตนารมณ์ไม่ได้โฆษณาครับ
อืม
แต่คนที่ที่ส่งส่งหลายส่วนเนี่ยเขามีมันมีกลไกทางการตลาดอยู่แล้วครับเพราะบางทีมันเป็นสื่อการตลาด
ครับ อืม
ซึ่งคนที่ทำจริงๆจะรู้ครับ
อ
ว่าเจตืนารมณ์ที่แท้จริงของตอนทำนั้นมันคืออะไร
ม ครับอย่างอย่างนั้นผม
เพราะมันอยู่ใน
ครับผมถามคุณหมออีกนิดนึงสมมติสมมติอย่างนี้แล้วกันฮะโอเคสมมติผมเป็นผมเป็นดาราที่แอบรับเงินบริษัทน้ำเมามานะครับเมื่อก่อนก็รับจ็อบแบบโพสต์รูปโพสต์อะไรพอได้ยินฟังคุณหมอแบบนี้ผมก็จะใช้วิธีแอปส่งรูปให้เพื่อนทำเป็นเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจส่งแล้วรูปมันหลุดไปเองอย่างนี้จะทำยังไง
ครับ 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 อ่าฮะ ก็คงต้องมีการตรวจสอบและข้อเท็จจริงนะครับแล้วถ้าสมมติมันมีการส่งกันมากมายจนกระทั่งมันกลายเป็น
ครับ
hot issue ที่เขาคุยกันในเราก็ต้องมาดูครับจริงๆแล้วมันคือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจซึ่งคนที่คนที่ทำอะครับจะรู้ตัวเองอะครับ
อืม
ว่าตัวเองทำเพราะอะไร
ครับ
มันปฏิเสธโกหกคนอื่นได้นะครับแต่โกหกตัวเองไม่ได้เพราะรู้ว่าตัวเองทำอะไร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคือความรับผิดชอบในสังคมร่วมกันคือคนที่เป็นคนสาธารณะเนี่ยก็จะมีคนติดตามคนคอยดูคนอะไรต่างๆถ้าเรานำสิ่งที่ดีคนตามก็ดีครับแต่ถ้าเราสิ่งไม่ดีมันก็จะเป็นเหมือนกันเป็นตัวอย่างครับแล้วเราจะเลือกอะไรไงในอนาคตนะครับแล้วเราเชื่อว่า
อืม อืม
เยาวชนคนไทยเนี่ยก็จะดูครับว่าดูตัวอย่างเป็นยังไง
ครับ
แล้วเราอยากให้เมืองไทยที่บอก สี่จุดศูนย์ จะเป็นอนาคตอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเยาวชนจะเป็นอย่างนี้เหรอครับก็ต้องตอบคำถามพวกเรากันเองครับแล้วเราบอกเราไปแข่งใน
อืม
เอ อี ซี แข่งในระดับนานาชาติ แล้วเราจะยังไงครับคนเราจะเป็นอย่างนี้จะทำไงครับครับ
อืม ครับ ผมผมผมถามคุณหมอนิดนึงคือคนที่ดื่มจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ่อสำนักงานอย่างคุณหมอ
ครับ ไปแล้วรับล่วงครับ
อ่าไปยุ่งกับเสรีภาพส่วนบุคคลของเขาเขาดื่มเนี่ยเขามีความสุขกับชีวิตไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนจะมาละเมิดเสรีภาพเขายังไงถ้าเจอคนที่คิดแบบนี้คุณหมอจะตอบว่ายังไง
เออ เออการดื่มเราไม่ได้ไปห้ามการดื่มนะครับถ้าคุณอายุถึงตามกฎหมายแล้วแต่แค่ว่าที่เราห้ามคือเราก็ไม่ได้ห้ามขายด้วยนะครับแต่ห้ามขายในกรณีที่ต่ำเด็กต่ำกว่ายี่สิบถ้าขายให้ก็ผิด
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ถ้าถามว่าเราห้ามที่ห้ามคือคำการโฆษณาฮะ ถ้าสิ่งที่ส่งไปเนี่ยมันเป็นรูปแบบเพราะว่าตอนนี้
อืม
social marketing และโซเชียลออนไลน์เนี่ย
ครับ
มันแฝงในรูปแบบการโฆษณาและ marketing เยอะแยะซึ่งถ้ามันเป็นสื่อโฆษณาหรือสื่อการตลาดหรือว่าที่ประเด็นของทางด้าน ที่มันเจตนาของด้านการโฆษณาซึ่งซึ่งคนที่ทำก็จะรู้ว่าครับว่าเขาทำเพื่ออะไร
ครับ ครับ
อันนี้ครับที่เราก็ต้องติดตามมอนิเตอร์ครับซึ่งประชาชนคนไทยไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้นทุกคนหรอกครับ
ครับ ผมผมถามอีกนิดนึงคือจำได้ว่าคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งเคยอยู่ใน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 สำนักงานเนี่ยคุณคุณหมอสมานเนี่ยตอนรอบที่แล้วก่อนจะพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยก็มีข่าวเรื่องถูกบริษัทน้ำเมากดดันต่างๆนานาคุณคุณหมอนิพนธ์เข้ามารับตำแหน่งใหม่ต่อจากคุณหมอสมานเนี่ย
ครับ ครับหมอสมานครับ ครับ ครับ
บรรยากาศของการกดดันของกลุ่มทุนน้ำเมา ต่อการทำงานเรื่องควบคุมการดื่มมันยังมีอยู่หนักไหมครับ
เออไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ผมมารับงานผมก็รู้ก่อนวันจะมาทำงานสองวันนะครับ
ครับ
รู้ว่าคำสั่งจะออกพรุ่งนี้วันนี้เย็นเพิ่งรู้ก็โอเคครับเมื่อเมื่อทางท่านหัวหน้าคือสิบปีมอบหมายผมก็ทำงานตามสิ่งสำคัญคือเรามาดูระบบมันมีกฎหมายมีระเบียบแล้วก็มีรูปแบบการทำงานที่เราก็ต้องทั้งบังคับใช้กฎหมาย
อืม ครับ
สร้างเจตคติที่ดีให้กับเยาวชน แล้วก็ทำยังไงให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นไปตามพลองกองธรรมไม่ได้ล่วงละเมิดสิทธิส่วนตัว
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันจะช่วยทำไงให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขโดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญคือกฎหมายนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ครับ
แต่เป็นการบังไอ้ควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่ามันก็มีหลายคนในอย่างที่ในสังคมอะครับคือดื่มแล้วไปมันไม่ได้เกิดโรคทันทีทันใดแต่กลายเป็นกระทบกับคนอื่นๆเช่นดื่มเมาแล้วไปข่มขืนคนอื่นดื่มเมาแล้วก็ไปฆ่าหรือว่าไปทำอาชญากรรมไปลักขโมยหรือว่าดื่มเสร็จก็ไปมีเรื่องคนนู้นคนนี้แล้วดื่มเสร็จไปขับรถชนคนตายหรือว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผลกระทบซึ่งซึ่งไอ้พวกนี้ครับมันเป็นผลจากการดื่ม
อืม ครับ อืม ครับ ครับครับ
แต่แค่ว่าเราก็ต้องช่วยกันแต่แค่ว่าเราจะทำอย่างไรในใน part ที่การดื่มเหล่านี้ครับร่วมกันแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยองค์การอนามัยโลกบอกชัดเจนครับไม่ดื่มมาดีที่สุด
ครับ ครับ
ไม่ดื่มมาดีที่สุดแต่แค่ว่าเราคงมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวครับที่จะเลือกทำอย่างไรแต่แค่ว่าในการทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราจะ
ครับ ครับ
balance ให้เกิดความสมดุลว่าเออมันก็คุณดื่มก็ไม่ได้ว่าแต่คุณก็ไม่ต้องล่วงละเมิดคนอื่นแล้วก็ในกฎกติกาที่เราพูดกันคือเราไม่ได้ห้ามเราห้ามโฆษณาเราไม่ได้ห้ามดื่มแต่เราห้ามโฆษณา
ครับ ครับครับ ครับครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนั่นคือคำอธิบายเรื่องนี้นะครับของคุณหมอนิพนธ์ชินานนท์เวชอธิบายชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นสายดื่มหมอไม่ได้ห้ามดื่มไม่มีกฎหมายห้ามดื่มแต่ดื่มแล้วอย่าโฆษณาการโฆษณาคือประเด็นดื่มแล้วโพสต์ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้โฆษณาไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นอยากดื่มดื่มไปอยากโพสต์โพสต์ไปโดนลูกเมียด่าเรื่องของคุณเองนะครับเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้านะครับเป็นการคุยกันต่อเรื่องคดีนายพลค้ามนุษย์ในกรณีเมืองไทยเหมือนเรื่องนี้จบลงแล้วแต่ในระดับโลกเรื่องนี้ยังไม่จบผมนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ระดับโลกนั่งมอนิเตอร์ว่าสื่อระดับโลกพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงดูแล้วสัญญาณของการเล่นงานประเทศไทยเรื่องค้ามนุษย์สงสัยจะยังมีต่อต่อให้จับพลโทมนัสหรือตอนนี้นายมนัสคงแป้นไปแล้วก็ตามคุยช่วงหน้าครับ คุยเรื่องการดำเนินคดีการจับกุมพลโทมนัสคงแป้นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะครับเตรียมทหารรุ่นสิบหกไปแล้วแล้วตอนนี้พลโทมนัสถูกถอดยศเป็นนายมนัสไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับถูกจำคุกยี่สิบเจ็ดปีข้อหาค้ามนุษย์ในกรณีของประเทศไทยเหมือนเรื่องนี้ค่อยๆเงียบไปพร้อมกับการจำคุกนายพลซึ่งจริงๆควรจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ที่มีอำนาจรัฐระดับสูงและเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แต่ว่าเรื่องนี้ในต่างประเทศเหมือนยังไม่จบนะครับเรายิ่งนานกระแส ความรู้สึกว่าการจับนายพลคนเดียวอาจจะช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยกำลังค่อยๆคลืบคลานเข้ามาสู่ประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องของพลโทมนัสเรื่องของการจับกุมคดีค้ามนุษย์อ่านในคำพิพากษาศาลแล้วมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือพลโทมนัสทำอะไรนะครับพลโทมนัสทำในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ซึ่งเหยื่อมีเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า จำนวนมากมีการทรมานเด็กมีการทำให้เกิดการลักพาตัวจำนวนมากนั่นเป็นการกระทำผิดในฐานะมนุษย์นะครับนอกจากนั้นมีการกระทำที่ผิดในฐานะการใช้ตำแหน่งเจ้าหน้าที่รัฐผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าพฤติกรรมของพลโทมนัสหรือณเวลานี้คือนายมนัสคงแป้นคือการใช้ความเป็นผู้อำนวยการกอรมนสั่งทหารที่เป็นลูกน้องไปรับตัวโรฮิงญาที่เข้าประเทศไทยมานะครับมีรายงานในการพิพากษาว่า สองร้อยหกสิบห้า คนให้ไปรับมาจากสถานีตำรวจหลังจากนั้นนายมนัสคงแป้นซึ่งในอดีตเป็นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่สี่ก็ให้ลูกน้องที่เป็นทหารเอาโรฮิงญาสองร้อยหกสิบกว่าคนขึ้นไปบนเรือแล้วขนโรฮิงญาบนเรือบอกกับตำรวจว่าจะเอาส่งผลักออกนอกดินแดนไทยแต่ว่าจริงจริงๆแล้วไปขนขึ้นชายแดนไทยทางภาคใต้แล้วเข้าค่ายซึ่งต่อมาเป็นค่ายกักกันเป็นค่ายนรกเจอหลุมศพโรฮิงญาสามสิบหกศพจนเป็นเหตุให้เกิดการไล่ล่าคดีค้ามนุษย์และนายมนัสเข้าคุกไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เรื่องที่เป็นประเด็นวันนี้ปรากฏว่าสื่อระดับโลกฉบับหนึ่ง South China Morning Post South China Morning Post เป็นหนึ่งในเว็บไซต์เป็นสำนักข่าวเก่าแก่ที่สุดของ Asia ตอนนี้เป็นของแจ็คหม่าไปเรียบร้อยแล้วแจ็คหม่าซื้อ South China Morning Post ไปแล้วนะครับ South China Morning Post อายุตอนนี้เกือบหนึ่งร้อยปีแล้ว พิมพ์ข่าวนี้เลยบอกว่าไทยจับพลโทมนัสเป็นนายมนัสคงแป้นคดีค้ามนุษย์แต่สิ่งที่ South China Morning Post พิมพ์คือพิมพ์ข่าวที่ South China Morning Post เปิดโปงเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นั่นคือคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วในภาพพาดหัวนี้คือภาพของพลโทมนัสคงแป้นซึ่งณเวลานั้นสื่อระดับโลกอย่าง South China Morning Post มีภาพอยู่แล้วว่า เอาตัวโรฮิงญาไปบนเกาะแห่งหนึ่งแล้วในหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บรรยายไว้อย่างละเอียดว่า มีวิดีโอมีภาพต่างๆในจุดเกิดเหตุเห็นชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการเอาโรฮิงญาไปเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์โดยมีคนในเครื่องแบบมาเกี่ยวข้องนัยยะของ South China Morning Post คืออะไร ทันทีที่ไทยมีการจับและดำเนินคดี South China Morning Post ตีพิมพ์ข่าวเลยว่าเขาตีพิมพ์ภาพของพลโทคนนี้มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะที่ไทยเพิ่งจะจับและดำเนินคดีนายพลคนนี้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด ปีหลังจากที่โลกรู้และเผยแพร่ภาพนี้การดำเนินคดีถึงเพิ่งจะเกิดขึ้นในไทยสื่อระดับโลกกำลังสื่อไปยังผู้อ่านระดับโลกว่าอย่าคิดว่าเรื่องค้ามนุษย์จบแล้วสำหรับประเทศไทยในทางกลับกันการจับกลุ่มนายพลท่านนี้แม้จะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่ายกย่องแต่มันก็สะท้อนถึงความล่าช้าของประเทศไทยที่ หากแก้ปัญหาเร็วหากดำเนินการเร็วอย่างที่สื่อระดับโลกเปิดโปงอย่างที่องค์กรพัฒนาเอกชนระดับโลกเปิดโปงอย่างที่นักวิชาการระดับโลกจำนวนมากพยายามชี้ประเด็นว่ามันมีการค้ามนุษย์ในไทยหากทำเร็วตั้งแต่ปีห้าสองปีห้าสามปีห้าสี่การค้ามนุษย์มันอาจไม่ลุกลามมาจนถึงตอนนี้อาจจะไม่มีโรฮิงญาตายตามแนวชายแดนไทยสามสิบหกศพก็ได้และในหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของวันนี้ซึ่งเขาเอาหนังสือพิมพ์ของเขาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาเผยแพร่เขาเรียงบทความของเขามาเป็นลำดับความหมดเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเขาตีพิมพ์บทความเรื่องนี้สองฉบับอ้างแหล่งข่าวอ้างแหล่งข่าวนักการทูตของอินเดียอ้างแหล่งข่าวนักการทูตของอินโดนีเซียแล้วพูดเรื่องซึ่งผมเชื่อว่าหากคนไทยได้อ่านในเว็บไซต์ของ South China Morning Post แล้วจะตกใจจะตกใจกับข้อมูลซึ่งผมก็ไม่เคยยินสื่อในประเทศไทยพูดจะตกใจกับข้อมูลที่ผมก็ไม่กล้าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพราะเป็นตัวเลขเป็นข่าวเกี่ยวกับความ โหดเหี้ยม เป็นข่าวเกี่ยวกับความไม่มีมนุษยธรรมของหน่วยงานไทยบางหน่วยงานเจ้าหน้าที่อินเดียตามแหล่งข่าวของ South China Morning Post เขาเล่าแบบนี้เลยว่ามีการเอาเรือ ที่มีโรฮิงญาอยู่ซึ่งอยากจะเข้าประเทศไทยไปลอยทางทะเลพลโทมนัสบอกแล้วว่านี่คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าแผนพิทักษ์อันดามัน South China Morning Post รายงานข่าวนี้ เรือลำดังกล่าวมีคนโรฮิงญาอยู่บนเรือประมาณสี่ร้อยกว่าคนบนเรือลำดังกล่าวเจ้าหน้าที่อินเดียซึ่งตอนหลังพบเรือลำนี้บอกว่าบนเรือที่มีคนอยู่สี่ร้อยกว่าคนมีข้าวอยู่สองกระสอบและมีน้ำอยู่สองแกลลอนและมีคนที่ตายเพราะว่าถูกผลักดันออกจากการทะเลเห็นศพอยู่บนเรือเลยอย่างน้อยหกศพผมไม่เล่าเรื่องอินโดนีเซียต่อนะครับว่าอินโดนีเซียพูดถึงเหตุการณ์เดียวกันนี้ว่ายังไงแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและนี่จะเป็นคำถามที่มันคงจะตามมาเรื่อยๆหลังจากการจับนายพลที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์จับนายพลพลโทมนัสถอดยศเป็นนายมนัสแล้วเนี่ยคงจะมีคำถามต่อไปว่ากระบวนการเอาผิดกระบวนการไล่หรือกระบวนการซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐใช้ความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผู้ใหญ่เอาโรฮิงญาจากสถานีตำรวจอ้างว่าไปลอยลอยเรือทะเลเพื่อส่งกลับแล้วเอามาค้ามนุษย์ มันมีกระบวนการอื่นเกี่ยวข้องมากมายซับซ้อนขนาดไหนเรื่องนี้คงจะตามมาเป็นผีหลอกหลอนประเทศไทยไปเรื่อยเราทำถูกแล้วที่เอาผิดผู้ใหญ่ซึ่งค้ามนุษย์แต่สิ่งที่โลกอยากเห็นดูเหมือนจะยังคลางแคลงใจอยู่ว่าเราปล่อยให้เรื่องนี้เกิดมาเกือบสิบปีเพิ่งจะจับเพิ่งจะเอาคนเข้าคุกแล้วในช่วงเกือบสิบปีคนที่เกี่ยวข้องมีมากมายมหาศาลมากกว่าพลโทมนัสคนเหล่านั้นมีชะตากรรมอย่างไรในสังคมมีการลงโทษกันมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าหากมีนั่นจะเป็นผลดีกับประเทศไทยและคนไทยทุกคนรวมทั้งเศรษฐกิจไทยที่ถูกลงโทษเรื่องประมงมานานด้วยติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับดู Facebook Live พร้อมกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงและดูย้อนหลังได้ทางเพจ Voice ที วี Overview ครับสวัสดีครับ ว่าข่าว